4แล้วครับ บ้านดอยน้ำเพียงดินนะครับ
สวย
สวยสวย
หมายถึงกุ้งอะ
ที่หมายถึงเนี่ยอาหยงอะ อาหยงคอฟฟี่นะครับโอ้โหสวย อันนี้น่าจะสร้างใหม่นะครับ ยังไม่กี่เดือน เพราะเรามาบ่อยแล้วก็ไม่ค่อยเห็น หมู่บ้านนี้
โอ้โห
ผมคิดว่าบ้านตัวเองครับมาบ่อย
ดีนะหมอกเป็นก้อนอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับ หมู่บ้านบนทางขึ้นภูทับเบิก
อยู่ตาเบอร์ หูอื้อจ้าเด้อ
ฝนลินๆนะครับ เกียร์3ไม่ไหวขี่ไม่ไหว
ปอกกระแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเลยอะค่ะ
มาทุกรอบเขาก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งทุกครั้ง ตรงนั้นตรงนี้เพิ่มมา ต้องแบบ ขี่ช้าๆ อาฉีนะครับ อาหารสดอาหารแห้งเครื่องดื่ม ปาติโต เนี่ย โอเค ไปไป น่าซื้อแบบหน้ากากอนามัยมาแจกบนนี้เนาะ เปิดท้ายเลย เขียนว่าแจกเนาะ หยิบไปเลยคนละกล่อง
เจอใครจอดหยิบ
คนละกล่อง ให้คนละกล่องคนละกล่อง
จอดแบบเอาไว้หลังรถจอดหยิบเอาเลย
รอบหน้ารอบหน้า
ที่จริงมงแม่งรวยกว่าเราอีกเนี่ย
ใช่ไง แต่เขาอาจจะลงไปซื้อแบบยากอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
สุดๆเพราะว่าเขาทำงานหาเงินอย่างเดียวเลยไม่ได้ใช้
ในเมืองที่มีแต่ปัญหาพี่ไม่เปิดไฟเลี้ยว
เบาเด้อเบาเด้อเบาเด้อเห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย
ไม่เป็นไร อย่าไปโกรธกัน อาฉีบ้านพักติดแอร์ อาฉีนี่รวยนะเนี่ย แทงน้ำซ้ายมือเก่าๆ อยากที่จะรู้จัก กันเงินซื้อได้ทุกอย่าง
อีกจะเห็น
ความรักไม่มีค่ามากกว่าทอง เย่
โอ้ baby
Baby
baby สายอาจจะยังไม่สายอยากให้พี่เต้ยจอด
ทำไม
จะมัดกล้อง
ไม่ต้องมัดหรอก มัดยังไงให้มันอยู่
นะนิ่งขึ้นนะ ต้องลอง ต้องหาอุ้ยหมอกกระหมอกกระหมอกเลยอะ
สวัสดีน้องหมอกนะครับ เทียนเทียน ก็ไม่ได้ยากปล่อยใจไปกับเพลง
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองอย่าเพิ่งหามุมอยู่ อุ้ยต้นไม้ต้นนี้สวยจัง
อาหารยืนสั่งวาซาน
อุ้ย สวย
นี่เป็น ที่พักใหม่เนาะ
สวยนะเนี่ย
หมอก โอ้โห นึกว่าแบบอยู่ เชียงใหม่ไอเชียงรายอะไรอย่างนี้ พี่โม้ใช่ไหม
มาดีจังเจอหมอก
ก่อนจะขึ้นเราต้องดูภูมิอากาศด้วยนะครับ ในโทรศัพท์ทุกคนน่าจะมี search ดูว่า เหมาะหรือเปล่า ถ้าเมฆ เยอะเมฆอะไรเนี่ยฝนครึ้มเนี่ย น่ามาบรรยากาศดี ถ้าแดดจ้าๆหน่อยเรียบร้อย เมฆน้อยเมฆบางเรียบร้อยร้อนจัด
บ่นอะไรก็คืออะไรอ่ะ
ไล่เจ้อหยง ไล่เจ๊ หยงเหรอ ไล่เจ้
ไล่เจหยง
ไม่ใช่หรอกเจ้อหยง อุ้ยอยากถ่ายกล้องไปทางนู้นแท้
แต่มันจะมีกล้องอีกไหม
ไม่มีหรอก
ใช่
แล้วมีแค่ข้างล่างนั้น ความรักความฝัน
เขาก็จะอยู่ตามมุมที่สวย
เดี๋ยวเย็นเนี้ย สักค่ำๆเดี๋ยวเขาก็จะเอาไฟล์ลงแล้ว แต่เราต้องดูก่อนว่าตากล้องที่ภูทับเบิกชื่ออะไร น่าจะ MR2 อะไร
แต่มันเขียนเมื่อกี้นะชื่อกล้อง123
เออ มันมีเขียน
เขียนป้ายเลย
อยู่ป้ายด้วยว่าอะไร
123อะไรโมโต้โมเตอร์อะไร
นั่นแหละ 123 ไง
โมโตนั่นไหม
ข้างบนจะ456ไง น่าจะใช่นะ เขาน่าจะแบ่งไฟล์ไง เฮ้ย
โอ้ย รถเรา
อันตรายนะเนี่ย
รักกันยังไม่สาย โอ้ แต่ถ้าเรามารถเก๋งนะสบายมาก ขี่ชิวๆ
แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ
เอ้าตอนแรกให้เข้านี่ตอนนี้ไม่ให้เข้าแล้ว ตรงนี้ไงจุดชมวิว
ที่เราชอบมาจอดกันครับ
อุ้ยไม่ให้จอดแล้วอ่ะ
ว่างว่าซ่าน พุ่งมองลงไปนู่นดิสวยจัดบอกเลย
โอ้มันจะมองไปเห็นยังไงเราไม่เห็นเลย เขาไม่ให้จอดเลยอ่ะ
หมอกหนาจัด
โหที่จริงตรงนี้มันสวยมากเลยนะ
เดี๋ยวเรา ใช่ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันครับ